สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมบ่าวป่าไม้เหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นเรื่อง การตัดไม้สองข้างทางนะครับ ว่าสามารถทำได้บ่นะครับ หากพี่น้องไปตัดนี่จะมีความผิด อย่างแน่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้มีคำตอบให้นะครับผมก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าบริเวณที่ดินนะครับสองข้างทางบ่ว่าจะเป็นถนนหลักถนนรองเนี่ยนะครับ ซึ่งหน่วยงานบ่ว่าจะเป็นกรมทางหลวง หรือว่าแขวงการทาง ที่เพิ่นดูแลอยู่นะครับ ถ้านะครับ บริเวณพื้นที่สองข้างทางนะครับ ถ้ายังวัดจากกลางถนนออกไปจนถึงที่ดินพ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือจากขอบถนนออกไปก็ดีเนี่ย ถ้าที่บริเวณดังกล่าวนะครับ พี่น้องครับ มันยังบ่มีการออกเอกสารตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ บริเวณดังกล่าวเนี่ยเขาถือว่าเป็นป่าตามกฎหมายป่าไม้นะครับ เมื่อมันเป็นป่าตามกฎหมายป่าไม้ครับพี่น้อง ไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามที่มันเกิดขึ้นอยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับ การตัดการแปรรูปหรือการกระทำการใดๆเพื่อให้ไม้อ่า เอาไม้ออกมาจากพื้นที่เนี่ยนะครับ เราจะต้องได้รับอนุญาตตามกฎหมายป่าไม้ก่อนนะครับเราจึงจะสามารถทำได้ ถ้าเราไปตัดไปแปรรูปนะครับ หรือว่าไปขุดออกมาโดยพลการเนี่ย พี่น้องมีความผิดฐานทำไม้หวงห้ามโดยบ่ได้รับอนุญาตนะครับผม พี่น้องสังเกตเห็นบ่ครับเวลาแขวงการทางหรือกรมทางหลวงเวลาเพิ่นจะขยายถนน นะครับ ถ้ามีไม้หวงห้ามเนี่ยเพิ่นก็จะเข้าไปสำรวจนะครับ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าที่อปตามระเบียบขั้นตอนนะครับ เพื่อขออนุญาตทำไม้ออกก่อนนะครับ เพิ่นจึงจะเข้าไปดำเนินการสร้างถนนหรือว่าอาศัยประโยชน์ในพื้นที่สองข้างทางใดนะครับ แล้วไม้ที่บ่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามล่ะ นะครับ เมื่อไม้บ่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามเนี่ยบริเวณสองข้างทางเนี่ยพ่อแม่พี่น้องสามารถตัดได้บ่นะครับ ตรงนี้ นะครับ มันจะต้องไปดูว่ามันมีระเบียบของหน่วยงานที่เพิ่นดูแลพื้นที่บ่นะครับอย่างหน่วยงานของกรมทางหลวงนะครับเพิ่นดูแลพื้นที่สองข้างทางเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยนะครับ เพิ่นมีข้อห้ามบ่ว่าห้าม พ่อแม่พี่น้องหรือห้ามบุคคลใดๆเนี่ยเข้าไปตัดไม้ในบริเวณสองข้างทาง ซึ่งเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นผู้ดูแลนะครับ อ่าก็ต้องไปเบิ่งระเบียบตัวนี้นะครับ อ่าอีกกรณีหนึ่งก็คือนะครับถนนนะครับที่มันเข้าไปเขตป่าสงวนนะครับที่มันผ่านเข้าไปในเขตป่าสงวนหรือว่าเขตอุทยานแห่งชาติหรือว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยครับ ตรงนี้พ่อแม่พี่น้องต้องดูดีๆนะครับ ไม้นะครับที่เกิดขึ้นสองข้างทางเนี่ยถ้าอยู่ใน บริเวณเขตป่าสงวนแห่งชาติเขตอุทยานแห่งชาติหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ ถึงบ่แม่น ไม้หวงห้ามคือไม้ที่บ่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องไปตัดโดยพลการก็จะมีความผิดฐานทำไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติได้คือเก่านะครับผมตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับผมเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องบางคนบอกว่าไม้ยูคา ไม้ซ้ำสาหรือไม้จามจุรีที่ อยู่สองข้างทางบ่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามนี่ไปตัดจะผิดกฎหมายบ่นะครับ ถ้ามันอยู่ในถ้าถนนที่มันอยู่ในเขตป่าสงวนนี่ผิดคือเก่านะครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าถนนที่มันอยู่นอกเขตป่าสงวนก็ต้องไปเบิ่งระเบียบหน่วยงานที่เพิ่นเป็นผู้ดูแล นะบริเวณที่ดินสองข้างทางนะครับว่าเพิ่นมีข้อห้ามหยังบ่ แต่ว่าถ้าเป็นไม้หวงห้ามนะไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามพ่อแม่พี่น้องนี่ไปตัดโดยบ่ได้รับอนุญาตนี่มีความผิดนะครับผมนี่แหละครับก็เอา ความรู้เรื่อง การ ตัดไม้สองข้างทางมาฝากกันนะครับพี่น้องจะได้บ่มีความผิดนะครับลางเทื่อพี่น้อง ผมเห็นบางกรณีนะครับที่พี่น้องเนี่ยนะครับ ไปเอาไม้ซักไม้ ย่างนะครับมาปลูกอยู่ริมรั้วเจ้าของนะครับคือปลูกอยู่นอกรั้วของตัวเองนะครับอยู่ในเขตของทางหลวงเพิ่นเรา ผ่านไปสักหลายๆปีไม้ต้นใหญ่แล้วนะครับ เข้าใจว่าตัวเองปลูกสามารถตัดได้ก็ไปตัดนะครับเนี่ยครับก็เห็นมีถูกดำเนินคดีกันกับฐานทำไม้ หวงห้ามโดยบ่ได้รับอนุญาตนะครับ หรืออาจจะไปผิดอีกข้อหาก็คือไปลักตัดไม้ในเขตทางหลวงเพิ่นอีกนะครับผมตรงนี้ต้องระวังกันนะครับ ฉะนั้นถ้าเราจะปลูกไม้หวงห้ามที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามนะครับอย่าไปปลูกในเขตทางหลวงนะครับเราต้องปลูกอยู่ในที่ดินของเราเองนะครับเวลาจะตัดจะได้บ่มีปัญหานะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาความรู้ เล็กๆน้อยๆมาฝากกันเหมือนเคยนะครับพี่น้องท่านใดเขามาชมคลิปเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับผมก็จะนำเนื้อหาเรื่องป่าไม้เรื่องกฎหมายป่าไม้มาบอกเล่าสู่กันฟังอยู่เรื่อยๆสำหรับมื้อนี้คงมีเพียงแค่นี้สวัสดีครับ